7:17 น.เรื่องเล่าเช้านี้เราว่ากันต่อนะครับผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะ ไปดูประเด็นที่เมื่อวานนี้วิภาดานิ่มทองประสานกรณีน่าตระหนกตกใจมูลนิธิร่วมกตัญญูครับแจ้งเหตุชายเสียชีวิตในห้องพักย่านสายไหม
ค่ะ
ไปตรวจสอบพบเป็นชายอายุ71และมีโรคประจำตัวครบหัวใจความดันเบาหวานหอบ ไขมันสูง คุณลุง71เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ร่วมกตัญญูตรวจเชื้อด้วยชุด ATK ก่อนจะเก็บร่างพบว่า
ขึ้น2ขีดก็คือติดเชื้อโควิดนะคะ
สอบถามภรรยา อายุ60 ปี62 ปี
ค่ะ
เล่าว่าอยู่ด้วยกัน2 คนคุณลุงมีโรคประจำตัวหลายโรคอย่างที่ไล่เรียง ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่ในห้องมีแค่ป้าที่ออกไปซื้ออาหารที่ตลาด16 กรกฎาคมท่านผู้ชมเมื่อวานนี้20นะ
ค่ะ
ย้อนกลับไป4 วัน 5 วันวันที่16 5 วัน
16 เนี่ยคุณป้ามีอาการก็คือไอกับคันคอค่ะ
วันที่19ไปโรงพยาบาล ไปรับยา ประจำตัวของลุง
ค่ะ
ป้าก็เลยขอโอกาสนี้หาหมอที่โรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมคือโรงพยาบาลสายไหม บอกว่าขอตรวจโควิดได้ไหมป้ามีอาการไอคันคอ
ค่ะ
เจ้าที่โรงพยาบาลบอกให้กลับบ้านไปตรวจเอง
เดี๋ยวป้าดูแลตัวเอง
ถ้าติดเชื้อค่อยมาโรงพยาบาล ป้าก็เลยกลับไปที่ห้องพัก ยังไม่ทันได้ตรวจเชื้อ คุณลุงเสียชีวิต เมื่อวานนี้คุณป้าเล่าว่าช่วงเช้าคุณลุงก็กินข้าวปกติ ช่วงเที่ยงป้าออกไปซื้อผัดกะเพรามาให้ ลุงนอนหน้าห้องน้ำในสภาพปัสสาวะราด ไปจับตัวดูหน้าห้องน้ำหมดสติและ ไม่มีลมหายใจแล้ว แจ้งนิติห้องพักมาตรวจมูลนิธิมาเก็บร่างตรวจเชื้อ ป้าถึงได้รู้ว่าสามีของคุณป้าคุณลุงอายุ71ติดโควิด ต่อมาเส้นได้มาตรวจเชื้อให้คุณป้าด้วยคุณป้าก็ติดเชื้อเช่นเดียวกัน
ค่ะ
คุณป้าก็เลยคิดว่าแกมีอาการมาก่อน ลุงน่าจะติดจากป้า เมื่อ5 วันก่อน16 กรกฎาคมที่มีอาการและลุงก็ไอด้วย แต่คิดว่าไม่เป็นอะไรเพราะลุงจะไอเป็นประจำคุณป้าบอก19 กรกฎาคมวันที่ป้าไอเยอะขึ้นไปหาหมอตามสิทธิประกันสังคมแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าไอคันคอแต่ไม่มีอาการอื่นขอตรวจโควิดได้ไหม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกไปตรวจเอง และถ้าตรวจแล้วติดเชื้อค่อยมารับยา
ป้าเล่าให้หนูฟังได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเรา
ป้ากลับบ้านไม่ทันตรวจเชื้อก็มาเสียลุง
แกก็ปกตินะกินข้าวอะไรก็ปกติ
คุณป้าติดอยู่ในใจ
แล้วแกก็นอน
ถ้าโรงพยาบาลตรวจเชื้อให้ป้าแล้วรู้ว่าติด
วันนี้ เช้าแกก็กิน
จะได้รีบพาลุงไปตรวจจะได้เอายามากิน
นอนแล้วซื้อผัดกะเพรามาไว้
ลุงจากไปโดยไม่ได้ลากันสักคำ
ทีนี้พอเที่ยงก็ไปเรียกแกแกนอนหลับแกจะนอนที่ประจำก็เสียใจยังบอกแกเลยบอกว่าถ้าคิดถึงก็มานะไม่ต้องกลัวนี่ก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งจะรู้ตอนเขามาตรวจนั่นแหละ สงสารแต่พวกเขา อยากไปหาก็ยังไปตรวจได้เลย
อืม
แล้วก็อาจจะเอาเขาไปตรวจด้วยนะแต่นี่เขาไม่ตรวจ
อืม อืมอืม
เขาไล่มาตรวจเอง ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงบอกเดี๋ยวป้าดูแลตัวเองดีๆเองนะเขาไม่ได้ไม่ต้องห่วง
ดูแลตัวเองดีๆไม่ต้องห่วงนะถ้าคิดถึงก็มาหานะเราอยู่ที่นี่นะ น้องรักเฮียนะ
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
คุณป้าก็มาสูญเสียคุณลุงไปมันก็มีความเจ็บอยู่ในหัวใจน้อย
ค่ะ
หลายท่านอาจจะบอกเอ๊ะทำไมคุณป้า
หน้าบอกให้เขาไป
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้มาตรวจเองทำไมไม่รีบตรวจ
ไม่สบาย
อืม
ไม่ต้องห่วงบอกเดี๋ยวป้าดูแลตัวเองดีๆเองนะ
ผมก็พูดไม่ออกนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ไม่ต้องห่วง
น้องไร
อืม
เช่นได้ก็ประสานโรงพยาบาลตามสิทธิ์และรับยา Favipiravir และยารักษาตามอาการมาให้คุณป้าใช่ไหม
คุณป้าบอกว่าโควิดที่คุณป้าเป็นเนี่ยมันไม่เป็นอะไรมากหรอกแต่ป้าเสียใจเพราะป้ายังทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียคุณลุง
คือคนเราเนี่ยมันมีกำลังไม่เท่ากันน้องไบร อย่างพี่เนี่ยตรวจ ATK ทุกวัน
ค่ะ
เพื่อป้องกันตัวเองกลัวมีโรคประจำตัวด้วยแล้วก็มาทำงานด้วยใช่ไหมน้องไบร์ทแต่หลายท่านมันไม่ใช่ง่ายนะที่จะให้เขาไปตรวจได้ ตลอดเวลา ผมก็เลยนึกถึงเมื่อวานนี้ คุณหมอธีระวรธนรัตน์คณะแพทย์จุฬาน้องไบรท์
คุณหมอโพสต์ข้อความใน Facebook ค่ะ
คือมันเป็นข่าว แล้วสื่อดูเหมือนจะมองประเด็นเรื่องกรณี เอาโมนูพิราเวีย Favipiravir มาขายกันเลย เราซื้อเองก็ได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
เรียกร้องกันถึงขนาดว่าเอามาขายร้านขายยา โรงพยาบาลเอกชนคลินิกซึ่งเมื่อวานนี้ประกาศ จ่ายตังเองก็ได้ คุณหมอธีระบอกเราก็อึ้งนะ บอกว่า ไม่ควรจะตีข่าวให้ทุกคนหลงคิดว่าต้องมีการจัดยาให้ซื้อหากันได้ปกติ เพราะยาวัคซีนการตรวจเชื้อเป็นสิ่งจำเป็น
ที่จะต้องได้รับการจัดหาให้ประชาชนทุกคนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะคือคุณหมอบอกว่าโดยแท้จริงแล้วเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสาธารณสุขที่จะต้องจัดหายาและวัคซีนรวมไปถึงบริการตรวจและอื่นๆที่จำเป็นและมีมาตรฐานเพื่อควบคุมป้องกันและรักษาโรคระบาดในภาวะวิกฤตนี้ให้แก่ประชาชนให้เข้าถึงได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายคุณหมอบอกว่าของจำเป็นเหล่านี้ไม่ว่ามันจะราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นก็ตามสุดท้ายมันจะเป็นกำแพงราคาที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุขใครใหญ่ใครรวยก็ได้ไปแต่ปุถุชนคนธรรมดาคนจนคนตาดำๆจะเข้าถึงได้ยากเย็นและจะก่อให้เกิดความสูญเสียจากความไม่เท่าเทียม ยาวัคซีนการตรวจและสิ่งจำเป็นต้องได้รับการจัดหาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนทุกคนปัญหาในปัจจุบันคุณหมอธีระบอกก็คือการมียาที่ดีจริงไม่เพียงพอและความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงยาคุณภาพ อย่าไปกระพือข่าวให้หลงประเด็นและติดกับดักครับ
นี่ละ คือ ถึงจะตรวจ ATK ฟรี มันก็จะมีคนจำนวนมากที่ไม่ไป คนที่ไปที่จะไปต่อคิวขอตรวจเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เราต้องเข้าใจนะ ว่าเขาคงไม่มีจริงๆนะ ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะใช่
คือมองในมุมนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
ขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจต่อเนื่องไปเล็กน้อย เมื่อวานนี้ถามว่ายาขาดไม่ขาด มีหมอคนหนึ่งเขียนข้อความส่งไปถึงคุณดามาดิกบอกว่าผมเป็นหมอหน้างาน พอดีเห็นโพสต์เรื่องกลุ่ม608ที่ประชุมพยาบาลไม่ได้ยาต้านอะไรเลย คือตอนนี้โรงพยาบาลในจังหวัดของผมขาดแคลนยาต้านทุกตัวมากไม่ว่าจะเป็น Favipiravir โมนูพิราเวีย ตอนแรกได้รับแจ้งมาจากแม่ข่ายหมายถึงโรงพยาบาลแม่ข่ายว่า
ยาโมนูพิราเวียสามารถจ่ายได้ในกลุ่ม 608 ทุกคน แล้วก็ให้เก็บยาฟาวิเอาไว้สำหรับกลุ่มคนไข้เด็ก ปรากฏว่าพอมาหน้างานจริงๆเนี่ยพอผมจ่ายไปส่วนใหญ่คือตีกลับมาหมดเลย โดยทางคลังยาให้เหตุผลมาว่า เพราะว่าแม่ข่ายไม่ได้จ่ายยาให้มา ตอนนี้ยาในคงคลังเหลือน้อยมาก เหลือให้ได้ไม่ถึง 10 คน เลยไม่อยากจะให้ไปว่าที่คนหน้างานนะครับ คนหน้างานพยายามอย่างที่สุดแล้ว แต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆ
ก็หมายถึงหมอ บางทีที่ไม่จัดยาให้ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่มีหรอก
ยาไม่พอ ถ้าฟังจากคุณหมอท่านนี้นะคะ
ขณะเดียวกันท่านผู้ชม เพื่อให้กระจายการเข้าถึงยาจะเป็นโมนูจะเป็นฟาวิก็ตามทีเมื่อวานนี้หลังจากประชุมกันเมื่อวันก่อนในกระทรวงสาธารณสุขอย.ก็อนุมัติแล้วน้องไบรท์
ค่ะ ออกประกาศเพิ่มเติมค่ะ
ออกประกาศแล้ว
จากเดิมเนี่ยที่คนขึ้นทะเบียนสามารถจำหน่ายยาให้กับโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนได้เท่านั้น ก็ปรับใหม่นะคะ ให้สามารถกระจายยาทั้งโมนูพิราเวียและยาต้านไวรัสอื่นๆ ลงไปในระดับคลินิกเวชกรรมตามพรบสถานพยาบาลได้
ก็คลินิกหมอนั่นแหละซึ่งตามข้อมูลเนี่ยมีเป็นหมื่นคลินิกเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยค่ะอย.คุณหมอไพศาลดั่นคุ้มบอกยังต้องเป็นการจ่ายยาโดยแพทย์นะคะโดยแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามแนวทางการใช้ยาของกระทรวงสาธารณสุขและใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล
เพราะฉะนั้นโดยแพทย์และใช้อย่างสมเหตุสมผลท่านผู้ชม ผมสรุปง่ายๆนะ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีอาการท่านก็ไม่ต้องใช้เลยถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ถ้ามีอาการ โดยหลักหมอจะเป็นผู้วินิจฉัยว่าท่านมีความเสี่ยงประมาณไหน แล้วโดยหลักจะให้ Favipiravir แต่ถ้ามีอาการแล้วท่านเป็น608แม้แต่ข้อหนึ่งข้อใดหมอจะให้
โมนูพิราเวียค่ะ
หลักจะเป็นอย่างนั้นครับท่านผู้ชมแต่ในทางปฏิบัติอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
ขณะที่จุดที่น่าสนใจ ถามต่อไปว่าเมื่อไหร่จะถึงร้านขายยา เมื่อวานนี้มีคำอธิบายเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ในมุมนี้เนี่ยนะครับว่ากรณีร้านขายยาก็ต้องขอดูอีกระยะหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
ถามว่าเพราะอะไร
ค่ะ
ก็เพราะอย่างน้อยคลินิกเนี่ยมีหมอ
อืม
แล้วหมอจะเป็นผู้สั่งจ่าย
ค่ะ
ตามหลักข้อปฏิบัติของกรมการแพทย์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ตามเวชปฏิบัติต่างๆที่ออกมาเนี่ยค่ะ
ขณะที่คุณหมอสมศักดิ์จากกรมการแพทย์ คุณหมอสมศักดิ์อากสินยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ายาต้านไวรัสรักษาโควิดเนี่ย ไม่จำเป็นที่ผู้ป่วยทุกคนต้องรับยาต้านไวรัส
คือผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่อาการไม่มากถ้าแค่เจ็บคอแค่ระคายคอให้กินยาตามอาการแล้วก็จะหายได้เองค่ะคือคุณหมอบอกว่ายาโมนูพิราเวียกับแพ็กโลวิดเนี่ยมันมีผลการศึกษามาแค่1ปีดังนั้นยังไม่รู้ผลข้างเคียงในอนาคตและเวชปฏิบัติที่ออกมาก็คือจะจ่ายยากลุ่มนี้ให้กับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง608คนที่มีโรคร่วมหรือคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนคืออาจจะรับไม่ครบหรือรับมาแล้วนานเกิน6เดือน
อันนี้หมายถึงอายุไม่ถึง60ไม่ใช่608แต่รับวัคซีนไม่ครบ
ค่ะ
ถูกไหม
ก็จะได้ยาโมนูหรือไม่ก็แพ็กโลวิดเหมือนกัน
คำถามต่อมาเนี่ยคลินิกเป็นหมื่นแห่งแล้วล่ะแต่อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชม ถ้าไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์เนี่ยท่านได้ฟรี
ค่ะ
เพราะหมอโรงพยาบาลตามสิทธิ์จ่ายให้ถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนจะเป็นคลินิกเสียตังค์นะ เสียตังค์เอง
ใช่ ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ถ้าผิดกระทรวงสาธารณสุขต้องแจ้งผมพูดมาหลายวันแล้วน้องไบร์ท ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนไม่ใช่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ถ้าเป็นกรณีคลินิกที่ประกาศอนุญาตแล้วเนี่ย
ค่ะ
เสียตังค์เองคำถามคือเท่าไหร่ เมื่อวานนี้คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาจากจุฬาท่านก็ตั้งคำถาม โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไปซื้อโมนูพิราเวียจากทางการแปลว่าโรงพยาบาลเอกชนไปซื้อจากทางการ
ค่ะ
ซึ่งของก็จะองค์กรเภสัชหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วเอามาให้กับผู้ป่วยแปลว่าผู้ป่วยก็ต้องจ่าย มิน่า ทำไมเวลาใช้โมนูโรงพยาบาลเอกชน 16,000 อ่ะ
ค่ะเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ 10,000 กับ 600 บาทคุณหมอธีรวัตรคือคุณหมอ
แต่ถ้าหมอซื้อกันเอง
ถ้าหมอซื้อกันเองอ่ะ 2,000 กว่าบาทค่ะดังนั้นคุณหมอธีรวัตรก็เลยตั้งคำถามว่าทำยังไงคนไทยถึงจะได้เข้าถึงยาที่มันราคาถูกที่โรงพยาบาลทุกแห่งจะจ่ายยาได้ขายในร้านขายยาได้
และอาจารย์ก็ยกตัวอย่างไปถึงบางประเทศซึ่งเขาได้รับความยินยอมในการผลิตยาอย่างเวียดนามอย่างที่เป็นต้นเนี่ยน้องไบร์ท
เองตั้งแต่ต้นใช่ค่ะดังนั้นทำยังไงให้เราประเทศไทยได้ราคาถูกแบบนั้นและสามารถสั่งจ่ายได้เลยทั้งที่โรงพยาบาลทุกแห่งและที่สำคัญก็คือร้านขายยาทุกแห่ง
แต่ก็เน้นย้ำเรื่องหลักเกณฑ์นะไม่ใช่ทุกคนนะ
หลักเกณฑ์ต้องสีเหลืองขึ้นไปนะคะไม่ใช่ใช้เกินความจำเป็นจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องดื้อยาแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่ามันจะมียาปลอมหรือไม่
อาจารย์หมอธีรวัฒน์บอกเท่าไหร่นะ 2,000 กว่า
ค่ะหมอซื้อกันเองเนี่ย 2,000 กว่าบาท
ถ้าโรงพยาบาลซื้อจาก
ทางการไทยคุณหมอบอก
ทางการไทย
10,000 กับ 600 บาท
และที่ขายกันอยู่ 1,600 อ่ะ
1,600 1,700 1,800 อยู่ราวๆเนี้ยที่เขาขายกันข้างนอกเนี่ยค่ะ
ปลอมเหรอ ปลอมหรือเปล่า เนี่ย
หรือ
คือยังไง คือถ้าใจขายแล้วผมก็คิดว่าเขาใช้ดุลพินิจได้
ค่ะ
ถ้าคนแข็งแรงเขาก็ไม่ซื้อไปกินหรอกใช่ไหมน้องไปหรือยังไงตกลงราคามันยังไง แล้วถ้าเราทำให้ระบบมันเป็นอย่างนี้มันเท่ากับเปิดช่องให้ของปลอมออกมาใช่ไหมน้องไป
ค่ะ
ไอ้ที่ใช้กันอยู่บางคนเนี่ยท่านผู้ชมบางท่านผมรู้ เม็ดสีอะไร เม็ดสีอะไร
ค่ะ
ของต้นตำรับก็เม็ดสีแดงก็จะบอกให้
ใช่ใช่ที่มาจากบริษัทเมิร์กใช่ไหมคะเหมือนเม็ดมันจะเป็นสีแดง
เนี่ยมันกลายเป็นว่าบางคนคนไทยมีความเสี่ยงกับการที่หาไม่ได้ใช่ไหม ฉันก็ไปซื้อ เราไม่รู้จริงหรือปลอม แล้วมันจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ว่าต่อเลยน้องไบรท์
อาจารย์ก็เขียนข้อความเหมือนกันนะคะบอกว่าที่หนักกว่านั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยองค์การเภสัชของไทยผลิตยาตัวนี้ได้เองคือเรานำเข้าส่วนผสมจากต่างประเทศดังนั้นมันจะเหลือแค่ชุดละ690 บาทอันนี้ข้อมูลอาจารย์เจตนะคะบอกคนเขาคอรหากันเยอะแล้วว่านอกจากจะไม่เตรียมยาไม่แจกจ่ายยาให้รักษาโควิดกันง่ายๆได้แบบในต่างประเทศเนี่ยยังคิดจะค้ากำไรกันเกินควรด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว690อาจารย์เอามาจากโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะ
ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาติค่ะหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงกับโฆษกกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่ายังไงอ่ะ
คือคุณหมอรุ่งเรืองเคยพูดไว้ว่ามันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากปัจจุบันราคายาตัวนี้ลดลงมากจากช่วงต้นปีเหลือคอร์สรักษาละ690 บาทเท่านั้น
ผลิตเองด้วย
ผลิตเององค์การเภสัชผลิตเองนำเข้าส่วนผสมจากต่างประเทศค่ะ
เอ้า แล้วทำมาขายโรงพยาบาลหมื่นกว่า
ค่ะ
16,000แล้วหมอซื้อกันเอง 2,000 กว่า
ค่ะ
อ้าวมัน690อ่ะ 7:32 น.ขออนุญาตไปงงเล็กน้อยเดี๋ยวกลับมา